สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำไกด์ในการลง ดันกิจกรรมใหม่ครับ ที่ชื่อว่าการต่อสู้แห่งเมืองลี้ลับ ขอ disclaimer ไว้ก่อนนะว่าไกด์เนี่ย คือผมเป็นคนลองเล่นเองนะครับ ก็ผมเห็นว่ามันเหมาะสมก็เลยลองเอามาแนะนำดูว่าถ้าจัดทีมเซตเนี่ยถือว่าผ่าน ก็จะมีสองด่านด้วยกันที่เปิดอยู่ณตอนนี้นะครับด่านแรกก็คือบททดสอบการโจมตีพุ่งลงจากอากาศนะครับ มอนในดันก็จะมีฟาตุย Pyro Agent ฟาตุย Electro Citizen Mage นะครับหลักๆ อันนี้ก็เป็นตัวที่ตีชอบ dash พุ่ง ทำให้เลือดลดอยู่แล้ว ตัวนี้ถ้าหลบเป็นก็ไม่มีไม่มีปัญหา แล้วก็กองโจรล่าสมบัติก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ยังไงก็ไม่มีเกราะต้านทานอยู่แล้วไอตัวฮิริชอลนี่ก็ ไม่เป็นไรครับ สบายๆ ก็สิ่งที่ต้องแคร์ก็คือสลามไฟครับผม เรา เราต้องหาตัวที่ไม่ใช่ธาตุไฟที่เป็นตัวถือหนังสือมาแทนนะครับ แล้วก็ quest ทดสอบนะครับ ก็ผ่านบททดสอบ การโจมตีพุ่งลงอากาศหนึ่งครั้ง ก็ถ้าไม่คิดอะไรมากก็เล่นแป๊บเดียวก็ผ่าน อันนี้ก็ผ่านบททดสอบหนึ่งครั้ง แล้วก็ ต้อง activate mechanism เนี่ยอย่างน้อยห้าครั้งนะครับ ไม่รวมตรง ไม่รวมตรงไอ้ดันสุดท้ายครับที่เราเปิด rune สามอัน แล้วก็ลงไปข้างล่างเพื่อเก็บมอน โดยวิธีการดูนะครับก็ในการ activate mechanism นะครับ โดยวิธีการ activate mechanism นะครับ ก็จะเกิดจากการไปเปิด rune สามตัวนะครับ ตรงนี้ โดย rune แต่ละตัวเนี่ยจะมีมอนประจำอยู่ตำแหน่งนี้ ก็คือเราฆ่าให้หมดก็คือจะเปิด rune แต่ละอันออกมา เปิดได้ครบสามอันครับ แล้วก็ ไออันที่ต้องลงตรงเนี้ยก็คือตรงนี้ ตรงใกล้ๆจุดสตาร์ทของเราอะครับ โดยเงื่อนไขที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยจะไม่นับตรงนี้ แต่ว่า มันจะไม่นับตรงนี้แทนครับเนี่ยเงื่อนไขตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขที่ช่วย buff พลังของเราครับ อันนี้ก็ buff การฟื้นฟูเลือด buff โจมตี อันนี้ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่ ส่วนอันนี้คิดเวลาที่มันเหมือนเป็นการเพิ่มเวลาครับตัวนี้ ส่วนกับดักนะครับก็จะเป็นไอตัวดอกไม้ตูมนะครับแบบนี้ ซึ่ง เวลาเราเข้าใกล้เนี่ยมันจะเปิดออกแล้วก็ยิงธาตุออกมาหาตัวเรา แต่เราก็สามารถเคาน์เตอร์ด้วยการเอา ทำปฏิกิริยาธาตุนะครับ หาตัวที่ทำให้เกิด reaction มาเนี่ยก็จะทำให้ดอกไม้หุบลง อันนี้ก็ถือว่าเข้าใจแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับทำการโจมตีจากอากาศตนศัตรูแปดตัวนะครับ ในด่านนี้ อันนี้ก็ ผ่านบททดสอบโดยที่ไม่โดนกับดักห้าครั้ง ไม่เกินห้าครั้ง อันนี้ก็ผ่านบททดสอบ โดยให้เหลือเวลามากกว่าหรือว่าเท่ากับหกนาที โอเค โดยทีมที่ผมจะใช้นะครับก็จะมีเคอร์ฉิงเป็นตัวทำ damage หลัก อาเวโดเอาไว้ช่วย ปีนเพื่อโจมตีพุ่งลงอากาศให้โดนศัตรูนะครับเพื่อเก็บเงื่อนไข quest แล้วก็ ซูโคสเอามารวบมอนกับชงธาตุและเดียวน่าเอามาสร้างเกาะแล้วก็ทำ ulti ครับ
やっはっ。
โอเค โอ้เกาะแปะตรงนี้ อ๋อเขาจะทุ่มศัตรูครบ
瞬く間に。
ทุกตัวนะ
はっはっ。
แล้วในนั้นแม่งแม่งดูเงื่อนไขไม่ได้ด้วย
逃がさない。行こうよ。
น่าจะเล่นนานอยู่อะถ้า มี player
吸引テスト開始。
อันนี้อะไรวะอ๋อเป็นเม็ดรูนเก็บไว้ แสดงว่าต้องข้ามผ่านห้ามกับดัก เอ้ยโดนได้แต่ว่าอย่าโดนเกินห้าครั้ง
安全距離確認。
โอเค กูขอทุ่ม มันจะยืนหลอกแป๊กกูทำไมฮะ โอเค
行け。
เสร็จละ โอเคกูทุ่มเสร็จแล้วก็ฆ่ามันทิ้ง
行こうよ。我が剣よ、影に従え。はっほっ。
แล้วก็กูก็ขอทุ่มหน่อยนะ เฮ้ยได้ยินเสียงนางสวาด
吸引テスト開始。
ได้ยินเสียงนางสวาด มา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 
超拡散形態。陣営の、ふん、やっ、健康よ、世の乱れを切り尽くせ。
อ้าวอันติว่าไปทีนึง
安全距離。
เปิดใช้งานแล้วสองชิ้น เสาเรืองแสงสีแดงได้บอกทิศทางทิศอื่นๆ น่าจะอันนี้แหละ ผมว่าต้องต้องทำ quest ให้หมดวะ
吸引テスト開始。安全距離。
โอเคกูรวม
なな号式モジュール。
กูรวบมันก่อน อ้าว แล้วก็กูทุ่มตรงนี้เลยโอเค แล้วก็ดอกแปะให้เรียบร้อย
ろくさんゼロはち。
ユニット。
อ๋อนี่ไง ปิงขึ้นละ โอเค คาดว่าการโจมตีมอนก็น่าจะง่ายอยู่ แต่ยากตรงนี้ว่าจะทำยังไงให้ activate ไอตัว mechanism ไม่ครบ อันนี้หรือเปล่า
逃がさない。
โอเคถ้า ถ้าเราเปิดครบทุกตัวก็ จะได้เงื่อนไขแบบ ทุ่มตีทุกตัวก็น่าจะผ่านได้อยู่
無双の風、しみる。
อันนี้ก็น้ำนึง โอเค กูรู้น้ำแข็งแพ้ไฟฟ้า โอเคกูขอเอาอาร์เบโดขึ้นไปทุ่มก่อนแล้วมันจะบัง หลักวัวกูทำไมวะ เอายังยังยัง ดื้อ ดื้อกูฆ่าทิ้งนะโอเค อยู่ตรงไหนบ้างวะนะ ตรงนี้เคลียร์ไปแล้ว โอเค แล้วเก็บเศษไอ้นี่ ตรงนี้ก็เคลียร์ไปแล้ว เหลือตรงไหนบ้างวะนะ อ๋อข้างหน้าอีก คือนี่คือ มันรวมไอ้นี่ มันรวมรูนรูนแดงที่เราเคลียร์ไปด้วยหรือเปล่าวะ
確認。
โอเค กูขอทุ่มตีก่อน
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。ふっ、急がないと。
今こそ誕生の時。疑似よ。
瞬く間に。
โอเคได้รับพรมาส่งเทพ อ๋อ อ๋อเนี่ย ไอ้ข้างบนนี่มันจะเป็นแสง แล้วก็ไอ้แดงๆก็เป็นแสงรูน อ้อเหลืออันนั้นอีกอันนึง
行くわよ。
ตกลงมันนับรูนกี่อันวะ นับแค่นี้จริงอะ
吸引テスト。
ได้เวลาเหมาะเจาะที่กูจะต้องใช้เวลาการทุ่มตีแล้ว
やあ、我が剣よ、影に従え。陣営のご、はあ、
โอเค
そりゃ。行くわよ。よっ。
อันนี้ก็ กับดัก โอเค กับดักไฟ วัว เอ้ย ทำไมกูยิงแล้วไม่ทำพลาดวะเออ อ๋อ ต้องยิงให้แตก เดี๋ยวมันไม่แตกไม่แตกวะ โอเค เหลืออีกสามนาที น่าจะทันอยู่มั้ง ทางตันนี้ นี่ก็ทางตันเอ๊ะทางเดิมที่ผ่านมานี่หว่า ทางไหนวะนะ โอเค เอาเป็นว่าตามรุนแรงให้ไปเสร็จเสร็จแล้วกัน ทำไมเป็นงี้วะ คุณต้องอ้อมเหรอ โอเครีบเคลียร์ให้เสร็จเลย เรากูก็ขอทุ่มแต่เพิ่งโยนไอ้เหี้ย กูขอทุ่มตีมันก่อน
安全距離確認。健康よ、世の乱れを切り尽くせ。
เชี่ยอันติดอกดอกละห้าพัน
無双の風。行け。いたなほっ。
วิ่งมาราธอน ทำไมอ้าวเมื่อกี้ เห็นกล้องตามตัวละครได้ทัน
ろくさんゼロはち式。我が剣よ、影に従え。
โอเคครบแล้วเรียบร้อย แล้วก็ไปเปิดทาง เปิดทางลงไปโอเค แล้วเราได้รับความเสียหายจากการตกที่สูง ไม่เป็นไร กูมีทุ่มไป แล้วก็ ขั้นแรก รวบ แล้วก็จุ่มนม
陣営のごとく。
โอเคกูขอทุ่มสักรอบนึงแล้วก็ โอเคแล้วก็อันติ
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。安全距離。
โอเคสักรอบนึงเลย แล้วก็ โอเคดูอันติได้ใหม่แล้วเว้ย แล้วก็รวบอีกสักรอบนึง
ろくさんゼロはち。
โอเคอันติไปจบๆยังไงแม่งก็ต้องมีเชี่ยนเลยสามสิบวิ
逃がさない。無双の風。
ทันเปล่าวะ
行けよっ。
ไอ้เหี้ยมุมป้องจะหันไปไหนนักหนาวะ
吸引テスト開始。瞬く間に我が剣よ、影に従え。はっはっはあ。ふっよっ。
ไม่ทันว่ะ
ろくさんゼロはちなな号式モジュ。急がないと。陣営のごとく。
โอเค
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。
今こそ誕生の時。
私を反省しなさい。また、はっ、はっ、ふん、ふっ、我が剣よ、影に従え。よっ。
偉業を見届けよ。
ตอนนี้เราก็จะมาเข้าเล่นด่านรักษานะครับ ตอนนี้เป็นด่านที่สอง ก็วันหลักๆก็จะมี Abyss Mage ไฟนะครับ มีไมเทเคิลถือขวานแล้วก็ Geo White Sharp คือศัตรูส่วนใหญ่ที่เราต้องโฟกัสก็คือ ฟาตุยไฟครับ หาตัวน้ำมาละลาย ก็เรามีบาบาร่า มาช่วยกับตรงนี้อยู่แล้ว ละลายเกาะไฟออกตรงนี้ เอาตัวน้ำมาแปะไว้ ส่วนตัวนี้เป็นเป็นตัวฟาตุยลมก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็เวลาเปิดเกาะเราก็ไปไปสอยตูดมันข้างหลัง แล้วก็ตรงนี้ฟาตุยดินก็หาตัวดิน มาตีเกาะดินให้แตก แล้วก็ เอา ตัวดีพีเนี่ยมาสอยให้ร่วงก็ได้แล้วครับ แล้วก็ quest ทดสอบนะครับผ่านบททดสอบหนึ่งครั้งก็ง่ายๆ ไม่คิดอะไรมากก็เล่นไปผ่านๆซะเอา Primogem แล้วก็อันนี้ผ่านบททดสอบและสำเร็จความท้าทายโดยการใช้ mechanism อย่างน้อยห้าครั้งก็ตามที่บอกครับ ก็ เปิด rune สามอันแล้วก็ เปิดไอตัวช่วยอีกสองอันก็จะครบห้าอันละไม่นับตัวสุดท้ายนะที่ลงไปใต้ดิน อันนี้ก็เงื่อนไขเนี่ย ฟื้นฟูพลังชีวิตสะสม ห้าหมื่น หน่วย มองแรกๆอ่ะยากนะเฮ้ยผมจะทำยังไงอะพี่ถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงครับในดันเนี่ยมันจะมี ตัวที่พ่นไฟอยู่อ่ะก็คือเหมือนกับดันทั่วไปแหละที่มีไฟพ่นๆมาแล้วเวลาเราโดนเนี่ยเลือดจะลดไงเราก็ ทำเกณฑ์ไปเลยแล้วก็เอาไฟเอาตัวละครสี่ตัวไปโดนไฟแล้วก็เอาบาบาร่ามา ulti heal แค่ละ ง่ายๆแบบเกรียนๆนะครับ อันนี้ก็ใช้ท่าไม้ตายเอาชนะศัตรูสิบตัวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าง่ายอยู่ครับเอาแค่เปิด ulti ให้โดนศัตรูเป็นปงกั้งเฉยๆ อันนี้ก็ใช้ซูโคสมาช่วยรวบก็ได้ครับช่วยรวบแล้วก็เอาเครื่องฉีกมาเปิด ulti เอา ส่วนอันนี้ครับก็เป็นผ่านบททดสอบการรักษาหนึ่งครั้งแล้วก็เหลือเวลามากกว่าหรือเท่ากับหกนาทีอันนี้ก็รีบทำเวลาครับหรือไม่ก็ใช้ตัวช่วยยืดเวลาก็ได้ โอเคส่วนทีมที่ใช้นะครับอย่างแรกเลย บาบาร่าบาบาร่าขาดไม่ได้ครับถ้าขาดเราก็ทำเงื่อนไข เลือด ห้าหมื่น ไม่ได้แน่นอน แล้วก็เคอร์ฉิงเอามาทำ damage กับอาเบโดเอามา ทำลายเกาะของฟาตุยดินนะครับตัวนี้ แล้วก็สุดท้ายเลยซูโครสเอามาลบมอนลบมอนเสร็จปุ๊บแล้วค่อย ulti เคอร์ฉิงมา เพื่อจะทำให้ทำเงื่อนไข ulti โดนศัตรูสิบตัวให้ได้นั่นเองนะครับ โอเค ขอดูเซตบาบาร่าก่อนดีกว่าโอเคพลังชีวิต ให้ถือเฟลเมตโคเด็กโอเค จะได้ ulti ยาวๆแล้วก็ไม่เด่นสี่ ปุ่มดาวอ้อปลดตามของเราเลยนี่หว่า อ๋อแมวก็เซตเดิมอาบิโดใช้เซตอะไรเอ่ย ใช้เซตดินสี่เซตใช้ดาบเฟสเตอร์ลินดีไซน์ อันนี้ใช้เฟลเนียส อ๋อ แล้วก็ ลมสี่เซตดูได้ไหมเนี่ยไม่ได้ โอเค นั่นจะ fix ไว้เหมือนเดิม โอเคออฟลองในอุดมคติ อย่างชอบของหมี โอเคกูใช้นี่ก่อนดีกว่า นี่ครับมีสาม rune ด้วยกันก็ข้างหน้า ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ตรงนี้สอง อะไรนั่นอะมีพลังอะไรผิดปกติ ไม่รู้ แล้วก็อ๋อตรงนั้นมีรูนอีกแผ่นหนึ่ง โอเค
吸引テスト開始。ろくさんゼロはち式。
โอเค
いけ。はっ、フィア。またたやっふん。ほっはっふんはっはっふっ。
ยังไม่ได้เอา อันติมารัดช็อตเลยวะ นี่อะไรเอ่ย
急がないと。
อ๋อเอามาลดเลือดได้นี่หว่า โอเคกูลดแม่งตรงนี้ เฮ้ยเลือดตาย โอเค แล้วก็ได้ฮิวเลือดแล้วหนึ่ง เอาว่ะฮิวสี่พันสี่ด้วย ถือว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียว โอเค ก็ต้องรวมลบมอนก่อนดีกว่า
超拡散形態。
แล้วก็ มาแปะตรงนี้ ประเด็นคือติดธาตุน้ำเฉย
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。陣営のごとく。はあ。
ไม่เป็นไร ธาตุตีนเหรอไม่ใช่ปัญหา
吸引テスト開始。
อ้าวอันนี้ธาตุไฟนี่หว่า
はっとえいはっと、みんな頑張ってね。
โอเค โอเค อย่างน้อยก็ได้อยู่ละ
いけ。はっはっはっ
โอเค ติดนำไฟฟ้าไป
やっはあ。
ถึงว่าปฏิกิริยาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ายังไงมันก็โดนช็อตต่อเนื่องยาวๆไหนวะ โอเคเราใช้ไปแล้ว โอเคอีกเซตหนึ่งข้างหน้าน่าจะได้อยู่
急がないと。
โอเคกูข้ามวันที่มันอ้าวติดอะไรเนี่ย มันที่มันแข็งๆเลยเดี๋ยว
ろくさんゼロはち式ユニットバー元気出してよ。瞬く間に
โอเค
逃がさない。
รู้ต้องรู้ต้องใช้มอนรัดใช้อันติรัดมอนเนาะ
よっ。
โอเคได้ อันติมาอีกรอบแล้วเอาไปเผาเล่นดีกว่า อ้าว ได้เลยนี่หว่า นี่เผาเผาเล่นให้หมด ฮิวแบบเกรียนๆ เชี่ยเดี๋ยวมันตาย
バーバラ、行くよ。
อันนี้ก็น่าจะสามพลังได้ละ
ミュージック。
เพราะว่าเราเปิดไปแล้วหกอันหรือเปล่า
なな号式モジュール。陣営のごとく。
ถ้าหลบนี้หมดมี มีบัฟอยู่สี่ธาตุ ก็แสดงว่าถ้าเปิดใช้แมกนีซึมไป แสดงว่าต้องมีไอตัวบัฟหนึ่งอันที่ต้องเปิด น่าจะใช่ละ ถึงจะผ่านเงื่อนไขได้เอาร่างกูกระเด็นอีก แล้วก็เอาอันติลัดมอน
我が剣よ影に従え。
เออว่ะเกือบลืม จะได้เปล่าวะ โอเคใช้อันติตรงนี้แหละ น่าจะได้แล้วมั้ง
超拡散形態安全距離確認。
อ้าวแป๊บเดียวตายแล้ว โอเค เหลือตรงนี้หนึ่ง โดนกลับดักมาแล้วหนึ่งครั้ง
元気出してよ。
อะไรเกียวไว้ชาร์จ
吸引テスト開始。
แล้วค่อยอันติ
瞬く間に。
เอาอันติเครื่องชิงลาดนี่แหละดีสุดละ
よっ。
โอเคอันติลาดพร้อม โอเคในสุดก็ใช้อันติฆ่ามอนได้ละหนึ่งตัว เอาอีกแล้วเหรอ อ๋อมีสี่อัน
よっ、行こう。
ถ้าสี่อัน
ミュージックスタート。
โอเค กูไม่ตีมึงตีเลยเต็มที่
ゼロはち式ユニット。
แต่เช่นนี้มันทำกูแข็งไม่เอา
無双の風。えっ
ฆ่าก่อนดีกว่า
はっ。
โอ้มันติดน้ำแข็งอีกเว้ยนะ จะได้เปล่าวะอันติสิบอัน เฮ้ยเชื่อกูไม่ได้เอาน้ำแข็งมา
急がないと。ふっ。急がないと。はっ。
กูเก็บปั๊บแล้วก็กูไปแล้ว เอาอะไร
と。
โอเคปฏิกิริยาน้ำก็ได้
嫌だ。
ทุกทาง
冥王牽制疑似用か。
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。
โอเคอย่างนั้นอันติก็ฆ่าได้
ま、はっ。
สองตัว ต้องฆ่าสิบตัวเหรอวะ เอาชนะศัตรู
急がないと。
โอเคน่าจะครบแล้ว
行け。はっ、みんなを守るから。ほっ。はっ。やあ。えい。
โอเคถ้าจะเอาอันติฆ่าก็
超拡散形態。
ผมขออันนี้รวบก่อน
陣営のごとく。
ไฟฟ้ารวบแล้วกัน คอมโบธาตุแม่งดื้อๆอย่างนี้เลย
我が剣よ、
แล้วก็อันติ
影に従え。
อันติ
やあ。
เฮ้ยยังไม่ตายจริง ก็ครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสลับกันต่อไปครับผมสวัสดีครับ